โอ้แดดแรง ครับเขามา ทางเขาเถียงแล้วครับ สองฝั่งทาง ทางเขามาเถียงนาครับ อันนี้นาโคกครับ ต้นไม้หลายๆ
นาดอนนาโคก
คลิปก่อนๆนี้นาห้วยครับ ขับมอไซค์มากับพ่อครับมื้อนี้ นี่แตงโมพร้อมเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ฮอดแล้วเถียงน้อยครับตัวนี้ เถียงนาโคก เถียงนาโคกครับ โอ้บ่ได้มาโดนเติบแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวครับ อันนี้พ่อเลาหว่านไว้ หว่านหลังนาห้วยครับนาห้วยที่ผมถ่ายให้เบิ่งที่มันเริ่มออกหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ขับมอไซค์มาครับนี่ แตงโม พ่อกำลังไปสำรวจครับเบิ่งแตงโม บรรยากาศเถียงนาครับ นี่ใส่ ประมาณ 6:30ครับเวลา แดดกำลังเริ่มออกครับ ชม บรรยากาศเถียงนาครับ เวลาประมาณ 7 โมงครับ แดดเริ่มออก บรรยากาศรอบๆครับ พ่อกำลังเบิ่งอัน นี้อยู่ครับแตงโมอยู่ครับ ปลูกแตงโมไว้เดี๋ยวผมลงไปถ่ายเบิ่งครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งข้าวครับ นาโคกครับเดี๋ยวนาห้วยเดี๋ยว ขับมอไซค์เดี๋ยวเลยไปถ่ายนาห้วยให้พี่น้องเบิ่งนำครับตัวนั้น จะเริ่มใหญ่แล้วครับ ว่าตัวนี้เพิ่นหว่านทีหลังครับ ต้นก็ยังบ่ทันยาวปานใดบ่ทันใหญ่ปานใด นี่แหละครับ เฮ็ดข้าวหว่านครับ ข้าวหว่าน เถียงนาครับ มาดำนาเกี่ยวข้าวก็อยู่เถียงนี่ครับ เถียงนาโคกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแตงโมครับ เบิ่งแตงโมว่าหน่วยใหญ่หรือยัง บรรยากาศเถียง ใหญ่แล้วบ่พ่อ ปลูกจักงานนี่ แค่นี้บ่พ่อ
หน่อยแล้ว
นี่ครับเริ่มเป็นหน่วยแล้ว หลายหน่วยแล้วตัวนี้ นี่
นี่หน่วยมัน
แตงโม เน่าแล้วตัวนี้ เริ่มใหญ่แล้ว อู้ย
ต้องสีชมพูเลยเนาะ อ่ะเมืองใต้เสย
สุกแล้วบ่ ปลูกประมาณ
สงสัย
งานหนึ่งครับ
สุกไว้แท้
ปลูกครึ่งหนึ่งนี่ครับ จักตารางวาส่ำนี่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ กำลังสิสุกครับ
เก็บก่อนเนาะเก็บคนๆหน่อยเป็นจังได
เดี๋ยวให้พ่อเราลองเก็บเบิ่ง นี่ พ่อถ่ายรูปแหน่ นี่นี่มายืนอยู่นี่นี่ ให้มันเห็นต้นมันนำ นี่ พ่อเก็บสองหน่วยครับ เบิ่งว่าจะสุกบ่
มัน บ่ใหญ่เนาะ เครือมันตายก่อนนะ บ่ได้เบิ่งบักแตงกิ่ง แตงกิ่ง
แตงโม ปลูก บ่หลายปานใดครับ
หลายหน่วย
นี่ครับ แตงจริง
แตงจริง
แตงไทย แตงไทยครับ
โอ้ บ่แต่บ่ทันเป็นหน่วย
แตงจริงหรือแตงไทย พ่อจับขึ้นให้เบิ่งแหน่ แตงไทยพู้นนะ อุ้ย หน่วยแบบใหญ่ครับ แบบใหญ่เลย
คนนึกว่า อีกจักอาทิตย์หนึ่ง จัก
แตงไทยครับ
4-5 มื้อจะสิมาเบิ่งมัน
แตงไทยก็ปลูก ถึงแค่นั้นครับ ถึงแค่ไอ้ หลักขาวๆนะครับ หน่วยน้อย เอาไปตำ
ผมเห็น
แตงไทยแซ่บๆครับ ตำแตงไทยพี่เด้พอ เด้ พี่เด้ เก็บไปเมืองผมบ่ แต่ว่าก็ บ่เคยเฮ็ดเว้ย
เอาตีล่ะ ตั้งโต๊ะ
อู้หลายหน่วยอยู่
หายสิ ผมยกมือเลย
แบบดกเลยพุ่น
พอมักจะหน่อยหน่อยสิ
น้อยๆแล้วไปตำแซ่บ
รุ่นนี้ก็ได้
แตงไทยครับแตงไทย หน่วยใหญ่แล้วเด้ เดี๋ยวก็สุกเอาไปเฮ็ดของหวาน แต่พ่อกำลังเก็บครับ
มันหน่วยรุ่นนี้บ่
เออเอาเลย
นะ อุ้ยหนูมันอันนี้ละตัว
บรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ ขึ้นมา นาโคกกับพ่อครับเบิ่งบรรยากาศ สวนแตงโม ปลูกแตงโมไว้หน่อยหนึ่งครับแล้วก็มาเบิ่งเขาครับ นาโคกผมบ่ได้ขึ้นมาโดนละหลายเดือนละ พ่อกำลังเก็บแตงไทยอยู่ครับเดี๋ยวเอาไปตำ แบ่งไปตำอยู่บ้านอยู่เมือง พาชมบรรยากาศยามเช้าครับโอ้สดชื่นครับ อากาศแบบ หาบ่ได้เลยในเมืองนะครับบรรยากาศบ้านเฮา เดี๋ยวย่าง พ่อสิพาไปเบิ่งหม่องเห็ดออกครับบ่ฮู้ว่าสิมีบ่ เห็ดเผาะ บรรยากาศยามเช้าโอ้ย สุดยอดครับ หมอกน้ำค้าง น้ำค้างยามเช้า อากาศเย็นดีครับ หม่องที่เคยเกิดครับเดี๋ยวพอเรา ลองหาเบิ่งเผื่อมันมี แต่หมู่บ้านแม่ก็แกงอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่ง แต่ว่าตอนเช้าเดี๋ยวอาจจะได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แกงเรียบร้อย พ่อกำลังหาเบิ่งครับ เคลียร์เบิ่ง
บ่แตก มีเห็นดอกหนึ่ง
นี่ดิ มีแล้วครับดอกหนึ่ง เห็ดเผาะครับ
เจอแล้วหนึ่งดอก
ต้องแตกๆแน่ พอแล้วเคลียร์เบิ่งครับเมื่อกี้
ออกเท่านี้บ่
หนึ่งดอก มันสิมีหมู่อยู่บ่
ที่จริงมันก็เรื่องนี้ มีดอกเดียว
หม่องมันเคยเกิดครับอาจจะมีเสือเก่า
มันก็ออก
เห็ดเผาะเห็ดเผาะหยังพ่อ
เพราะหนัง
เห็ดเผาะหนัง
มันเฮ็ดเพราะ
เขี่ยจังเลยแต่ก่อนก็เคยไปหาอยู่ครับ โอ้นี่ดิพ่อ โอ้นี่ดิ เสื้อไผ่เลย
จุ่มเลย
เสื้อไผ่เลยเห็นอีกหน่วยหนึ่งครับ โอ้ยหน่วยหน่อยตัวนี้
นั่นแหละโคมัน
นี่ดิอันนี้นี่พ่อเห็นอยู่นี่ อันนี้เห็นอยู่นี่นี่เมื่อกี้นี่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อย
มันออกไปทางไหน ฟัง ว่ามันก็ออกทางนี้ ว่า
เมื่อวานพ่อเก็บอยู่หม่องใด
ก็นี่นะวางนี่
แถวนี้บ่
แทง
เมื่อวานพ่อเก็บครับ สวัสดี
นี่ดอกนึง
เนี่ย
มันต้องผลนะ
อุ้ย นี่เด้
ของแท้
ของแท้ สามหน่วยแล้วครับ
มันออกมาทางนี้นะ
มันถืกน้ำน้อยหนึ่งก็จังสิเสาะเห็นอัน
แม่
หัวมันเนาะ
มันบานอันนี้ก็ ขุดเลยแล้วเล็งเลย
มีคนมาหาบ่ บ้านอื่น มาก็มีแต่บ้านเจ้าของนี่แหล้วมาหา
มีเที่ยยังแหละ
มันก็บ่ทันแตกเนาะมันก็หายากแหน่จักหน่อย
เดี๋ยวไปเบิ่งมองนึงอีกมีอยู่อีก
มีอีกอยู่บ่
มีอยู่อีกหมองนึง
สามหน่วย
นี่ก็ออก
เห็ดเผาะหนัง
นี่มันออก ระวังฝุ่นแล้ว
ยังอ่อนอยู่เนาะพ่อนี่
อ่อน เห็นบ่โต๊ะแก้มมันคือ เบิ้ลแล้วบ่ออก
ได้พอพาไปเบิ่งอีกหม่องใหม่ครับเทื่อมันออกครับ
ที่สอง
นี่ครับ ได้แล้ว แตงไทยเดี๋ยวเอาไปตำ แตงไทยแตงโมหน่วยหนึ่งอันนี้ มันเน่าเอาไปให้เป็ดครับ แตงไทย 3-4 หน่วย นี่ครับเดี๋ยวขับรถไปอีกหม่องหนึ่งครับ บรรยากาศหน้าโคกครับวันนี้ โอ้ยงามๆเลย ไร่นา ไร่นาอย่าลืม ไต่ห่มใหม่คือกันครับ ส่วนมากก็จะเป็นหม่องเคยมีครับหม่องมันเคยเกิด ก็จะมาหาขี้เก่า บางเทื่อก็มีคนมาหา ต้องแตกเนาะ จึงสิเห็น แดดเริ่มออกแล้วครับ
บ่เห็นเลย อาจจะบ่ผล เมื่อวานมันผลอยู่เด้วางอยู่ แต่มัน
เมื่อวานพ่อก็มาเก็บครับอยู่นี่ บางเทื่อมันก็ยังบ่ทันแตกออกมาครับมันก็จะบ่ทันเห็น หายากแน่นิดนึงครับ สมถ้าเขาขายโลละ400-500แล้ว หายากปานนี้ หม้องหลายก็ แตกเรียงกันเลยแหล้วครับ ใต้ฮ่มบกใต้ฮ่มสาด เนี่ย พ้อดอกหนึ่งครับ เคลียร์หาเบิ่งเรื่อยๆ เห็นแล้วดอกหนึ่ง สองดอก เจอสองดอกครับ
เจอสองดอก สวยงามมากๆเลย
นี่ หม่องมันอยู่ครับ
มันบ่ทันผลเนาะ
เห็ดเผาะ
มันบ่มันผลขึ้นมา
เทื่อยังหน่วยน้อยๆอยู่มันก็บ่ทันขึ้น เริ่มเห็นแล้ว
ดอกโตมากเลย
เอามือขวดขวดขวดเบิ่ง โอ้ย โอ้ ดอกแบบใหญ่เลยบัดนี้
ดอกแบบนี้
4 ดอก
อันนั้น
ได้8 ดอกแล้วครับรวมกับตัวเก่า
เห็นมันเข้ามาทางนี้ คนเลยได้
แต่เป็นคนมาหาก่อน
เดี๋ยวดีเดี๋ยวเบิ่งว่างๆก่อน
นี่ได้4 หน่วยรวมตัวเก่าเป็น8ครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้ายเนาะพ่อ พ่อหนัง
ไปข้างหลังแก้มือ กันแก้ยาม เบิ่ง เบิ่งดอกนึง
พอสำรวจเบิ่งว่าเห็ดเผาะหยัง
เห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะหนัง
เออ
เห็ดเผาะหนังนี่อ่อนเห็ดเผาะฝ้ายนี่หยาบ โอเคครับวันนี้ อันนี้เป็นส่วนของหน้านาครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนาห้วยอีกครับ นี่ครับลงมา นาห้วยครับ บานนี้ แบบงามเลยล่ะวันนี้ต้นเขา กอแบบใหญ่พุ่นนะ เพิ่นหว่านก่อนครับต้นนี้ หว่านช่วงปลายเมษาครับ มาถ่ายแล้วรอบนึงครับที่ว่าผมมาแล่น ตอนนั้นเราก็งอกครับถืกฝนใหม่ อันนี้ก็ถืกมา ประมาณ 2-3 รอบครับ โอ้ยแบบงามเลยบัดนี้ ต้นสูงแล้วครับประมาณ คืบสูงกว่าคืบแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายช่วง อันนี้ให้เบิ่งครับ ย่างทางคอนกรีตครับพอเราปลูกอื้อไว้ ข้างทาง เป็นหน่วยย่านถือกลักอยู่นี่ บักอื้อแตงไทยครับ อันนี้ก็หนองสา ปลาก็บ่ฮู้ว่ามีบ่ บรรยากาศยามเช้าครับ สดชื่นขนาดเลย อากาศ แบบงามครับ เริ่มแดดแล้วครับ มันบ่ชัดปานใด ต้นแบบยาว คาศอกเลยตัวนี้ ถืกฝนหลายรอบ กลับเดือนละเทื่อครับ มาก็เบิ่งนา กำลังงามครับ หญ้าก็มีแหน่ครับ นาว่านหญ้าจะหลาย บรรยากาศไร่นาครับวันนี้ แดดออกเริ่มสวยแล้วครับพี่น้อง พาชมข้าว ไปหาเห็ดเผาะครับ หาเห็ดเผาะก็ไปหาแบบหม่องที่มันเคยเกิดครับ เบิ่งสวนแตงโมครับมื้อนี้ เบิ่งไร่นา ยามเช้านาห้วยนี่ โอ้ย งาม กำลังเขียว นี่ บรรยากาศสุดยอดอยู่ครับ นี่เอาบรรยากาศไร่นามาฝากพี่น้องครับมื้อนี้ ย้อนแสงแหน่จักหน่อย รอบๆ แดดมาทาง นี่ครับ อันนี้นาห้วยครับ เขียวๆ งามๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ ก็เดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ่งครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ